วันนี้ตอนที่เล่นเกมที่โดน copter แกล้งพี่กิมหน้าแดงมากเลยเป็นไงบ้าง
อ๋อละครครับ
copter
ละครครับ
ไม่ใช่แล้ว
เอาก็พี่ผมบอกละครผมก็ support พี่เขาไงละคร
จริงๆผมไม่เคยเขินน้องเลยครับน้องทำอะไรให้ผมเขินไม่ได้
อ๋อ ไม่อยากจะลองอีกสักทีแต่พี่พี่คิมน่าจะรู้ตัวไม่ได้ละ
ไม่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 ละคร
โอเคละครละครโอเค เออ การกลับมาเจอกันในวันนี้จากเขาเรียกว่าอะไรนะเกือบปีใช่ไหม
อืม
อ่ามีคุยอะไรอัปเดตกันบ้างคะสองคน
ก็คุยกันตลอดนะจริงๆแล้วผมก็หลังไมค์คุยกันตลอดนะครับแล้วก็จริงๆพอเราทำงานด้วยกันอ่ะเราก็อยู่กันตลอดจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือถึงจะแบบช่วงปีนึงกว่าๆเนี่ยคนอื่นน่ะไม่ได้เจอแต่เขาแบบเจอตลอดงานไลฟ์งานนู่นงานนั่นงานนี่
ใช่ ใช
เล่นเก่มด้วยกันก็มีมันก็เลยแบบมันเหมือนอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็เลยความคิดถึงของเราสองคนก็เลยไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่ แล้วว่าประเด็นที่เราคุย
มันคิดถึงกันตลอดแหละครับไม่
คิดถึงกันตลอดแหละเออคิดถึงทุกคนแหละเวลาเราทำงานกับใครเนาะแล้วแบบพอมันห่างหายไปอย่างเงี้ยถามว่าเราคิดถึงทีวีพูไหมก็คิดถึงมากนะ
คิดถึงมากเลย
อืมก็แบบเออไม่ได้แบบคุยกับทีวีพูนานก็อยากแบบอืมอยากกลับมาคุยอะไรเงี้ยมันก็คิดถึงเห็นไหมมันก็เหมือนกันแหละ
อืม อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เออ
ถ้าคิดถึงถ้าเกิดว่าเพลงออกแล้วเราก็ต้องไป
อืม ครับ
อ่าพูดแล้วนะ
ครับผม
เออ
อ๋อเพลงออกแล้วก็ไปหาทีวีพูอ๋อ
เออ ใช
นี่คิดไปถึงขั้นว่าแบบเออเราจะทำยังไงว่าจะอยากจะแบบยึดช่องทางของทีวีพูสักรายการหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอยู่นะก็แบบ
่
เป็นทีวีพูเอ็กคิมคอป
อืม เนาะใช่ไหมเป็นพิธีกรประจำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แบบเป็นแบบบุกภาคสนามต่างๆนานา
เออเรา
ก็ดีเหมือนกันนะ
คิมคอปออฟพู
เรา โอเคงั้นงั้นงั้นเราลาออกก็ได้งั้นเราลาออกให้พวกเธอแทน
เออ เออ อ๋อ อ๋อ
เกรงใจเลยโหไม่ต้องมาไม่ต้องแบบอยากแยกงานเป็นพิธีกรแทนไม่ต้องไม่ต้อง
คือจริงๆอ่ะ คืออยากทำทุกที่แหละครับผมมีงานอะไรให้ทำก็ทำหมดครับก็ ฝากผู้ใหญ่ทางทีวีพูเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ
เหยียบได้ไหมเนี่ย โอเคพูดถึงซีรีส์คู่
ครับ
มีอะไรบ้างนะแซ่บไมแคนดี้ใช่ไหม
ใช่โค้ชเฟนโค้ชแฟน
อ่ามีได้ไมแคนดี้ CloseFriend โคตรแฟนแล้วก็ Gen Y ทั้งสามเรื่องแตกต่างกันหมดเลย
เป็นวายครับ
character
แตกต่าง แตกต่างในความสดใส มันจะเป็นแบบ
สามเลเวล
คือ สามเลเวลเลยเนาะ That's My Candy นี่จะเป็นเลเวลที่ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นที่สุด
อืม
อืม อืม อย่าง Gen Y เนี่ยก็จะ
เจวายกลาง
กลางๆ Gen Y ก็จะมีความแบบว่า real life หน่อยๆ
ๆอืม
แต่ว่าก็จะแบบว่า plus ความที่แบบว่าดูแบบว่าฝันๆนิดนึง อ่านี่คือ Gen Y อย่าง That's My Candy เนี่ยอยากให้เราติดตาม อยากอยากอยากให้ทุกคนรอดู That's My Candy มันจะฉีกฉีกทุกอย่างที่เราเคยเล่นกัน
อืม
แล้วก็ Close Friend โคตรแฟนเนี่ยมันก็คือสานต่อความ moment ความน่ารักจากที่ทุกคนได้เห็นครับว่าจากครั้งแรกไปแล้ว แต่ครั้งนี้ก็จะมาเป็นซีรีส์ขนาดยาว ใช่
สุดท้ายเลยฝากของแฟนคลับเราหน่อยคู่เราแบบให้ติดตามทุกทุกอย่างทุกเรื่องของเราเลย
อืม
จริงๆแล้วฝากคิมคอปไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับจริงๆเราเป็นคู่ที่อยู่กันมานานแล้วก็ยังมีหลายอย่างที่เรายังอยากทำกันอยู่นะครับผมติดฝากติดตามทุกๆผลงานฝากสนับสนุนสนับสนุนคู่เราด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะตั้งใจทำผลงานเพื่อทุกๆคนเหมือนกันครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆทีวีพูทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราคิมคอปด้วยนะครับ และฝากผลงานทุกอย่างเลยครับของพวกเรา
อืมอ่า